สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะ มันดึกแล้วเนาะ ก็ให้สองคนนี้เลือกห้องนะ เอาที่นอนชอบแบบไหน เฮ้ย ไฟแบบระบบเปิดด้วยเสียงได้
ฮัลโหล
เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็น อ่ะ ฮัลโหลใหม่ นั่นน่ะ
อืม
นั่นน่ะ
ระบบไอแฮม
ใช่ มันลดแสงได้นั่นน่ะนะ เออ เห็นไหม เออ นั่นน่ะ สลัวสลัว แบบบรรยากาศน่าเสียอย่างงี้นะ
ปอน ลูกจะนอนใส่
ฮะ ลูกยังไม่มา ยังไม่ได้นอนที่นี่ เออ ไม่เอาห้องสีชมพูนี่บ่
มันมีประตูไหม
ประตูถอดออกเมื่อวานก่อนเนี่ย
มันสิแก้ผ้าเนาะ
ไอ้ยา ล่าสุด FC ก็ให้โกโกวานอนในห้องรับแขกนะฮะ เดี๋ยวเอาที่ชาร์จให้เพิ่มอีกตัวหนึ่งก่อน ก็เอาที่ชาร์จเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็หัวชาร์จตัวนี้ FC เป็นสามตัว เลือกห้องแล้วบ่ เลือกดูสิ ชอบห้องไหน ชอบห้องไหน อันนี้เอาไว้ตั้งโทรศัพท์นะ นี่ที่ชาร์จมันอยู่นี่ดิเฮ้ย ต้องบนล็อกเอาไว้พัดลมมัน
ล็อกได้ไหน
โอ้
ฮะ ไปใส่
ฮะ
ไปใส่
ทำไมเขาต้องอยู่ตรงตัว
อะไร เจ้าอย่าลืมไปปิดไฟข้างนอกนะ
โอ้โห ตดแล้วก็ไปเดินอ้อมคนคนนู้นคนนี้
คอยก็เพิ่งเปิด
ทำไมตู้สวยจังเลย
แต่ละอย่างมีแต่ของที่น่าขโมยมากเลย
อือหือ เดี๋ยวผมจะดูทรัพย์สินไว้ก่อนนะ
ขอเปิดได้ไหมอ่ะ
เปิดได้
ได้เปิด
ระวังเกงในนะ
เออ
ตอนนี้เรากำลังดูอยู่ว่าทรัพย์สินเรามีอะไรบ้างนะ FC
ตู้ไหนใส่ของไว้นะ
ไม่มีหรอก
เราจะดูไว้ก่อนว่ามันอยู่ครบเหมือนเดิมนะ
พี่นายจำไม่ได้หรอก ของมันพี่นายเยอะ
เพราะว่าผมเนี่ย
แค่หลอดไฟก็นับไม่ถ้วนแล้วเนี่ย
ผมจะนับหลอดไฟไว้ก่อนเนาะ น้องปอนบอกว่าหลอดไฟสวยว่ะ
ใช่ โอ้
เฮ้ย โชว์หน่อยหลอดไฟนะ เออมันหลายสีมันหลายสี
แต่ว่าคือ ส่วนตัวแล้วชอบสีนี้ใช่ไหม
หลอดไฟเหรอ
เออเห็นเปิดแต่สีนี้
อ๋อมันสลัวดี
นึกว่าสีขาวสวย
มันสลัวดี
แต่ว่าคนก็ชอบนะ
ติดหลอดผิดอยู่หลอดหนึ่งนี่
สวยนะถ้าขาดไปสักหลอดคงไม่เป็นไรหรอกนะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
เป็นไงห้องสวยเนาะ
เล็งอันไหนไว้บ้างล่ะหนูว่าเนี่ยเอาพัดลมที่กองอยู่เนี่ยมันกดง่ายดี
แต่ว่าวันนี้เราจะเสมอกันจะไม่เปิดแอร์เหมือนกัน บรรยากาศมันไม่ร้อนเท่าไหร่
อ่ะมีแอร์สิ
ม
ปกตินอนห้องนี้เหรอ
ีใช่
ไม่ได้ฝันดีเหรอ
ยังไม่เคยเลยยังไม่เคยฝันได้กับใครเหมือนบางคน เกือบเสร็จเลยใช่ไหมวันนั้น
เออ
เจ้าน้ำในตู้เย็นนะเอาเข้าไปกินได้นะ
อืม
เพื่อมันโตหิวตอนดึก
เออใช่ เนาะ
นี่ใน FC ก็
ค่อยขโมยน้ำก่อนนะ
นอ น
เอาเลยไม่ล้างก๋วยเตี๋ยวเลยนะ
ห้องนี้นะ
ยังใส่กางเกง
นี่ที่ชาร์จเอาให้พร้อมเลย
หนาวหนาว
พัดลมนี่ไม่ล็อกบ่เอาให้มันสายแบบนี้บ่
มันสิล็อกได้ไหน มันใส่มันนั่นแหละมัน
ฮะ
ยันมันหนาวใส่มันนั่นแหละ
สายแบบนี้เหรอ อ๋อถ้างั้นสายก็สาย
พี่ได้ ใส่กล่องมาให้อย่างดีขโมยข้างนอกดีกว่า
เอาไปเลย
อะไรอ่ะ
ของเยอะแยะเลยดูดิ
โอ้ยอันนั้นเอาไปเลยไม่มีอะไรหรอกนั่นอ่ะ
ไม่
ใช่
เป็นเครื่องมือแบบว่าอุปกรณ์ช่างเนี่ยไปขายต่อมือสอง
อุปกรณ์ช่างมันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก แต่อย่าขโมยหลอดไฟก็แล้วกัน
เราจะเจ็บใจเราเพิ่งซื้อแล้ว
หลอดไฟหลอดเดียวนี่แพงกว่าตู้เชื่อมอีก
โอ้แสดงว่าแนะนำให้ขโมย
ใช่ หลอดไฟหลอดเดียวเนี่ยแพงกว่าตู้เชื่อมอีกนี่ ล่าสุดใน FC ก็ได้ห้องกันแล้วเนาะ
เฮ้ยหรือว่าไฟมันเสียนะ
โอ้เย็นดีเนาะเปิดไว้อย่างนี้ก็ดีนะ
เนี่ยมันเป็นสลัวสลัวตรงถังเห็นไหม
ฮะ
หลอดไฟมันเสียเนี่ย
แกะออกไปนี่นะ
แกะออกเลย
ไม่เสียหรอก
สลัวสลัว
นี่ใน FC ฝีมือผมติดเองนะ
เดี๋ยวมันก็ร่วงหรอก
ไม่ร่วงไม่ร่วงถ้ามันร่วงมันจะน่าจะร่วงห้องนั้นแหละ
ห้องนี้ก็ติดเองอ้าวทำไมห้องนี้มันไม่สวยเหมือนห้องโน้นอ่ะ โคมไฟอ่ะ
อันนี้มันโคมไฟรีโมท
อันนี้มันเป็นโคมไฟรีโมท
เอา
ใช่
แม่ดูห้องโน้นดิ
เหมือนกัน
เหมือนกัน
ทำไมมันสว่างจัง
โคมไฟรีโมท
เอามันรีโมทเนาะปรับเอาได้ ลองทดลองดิ
นี่ตัวกระปั๊บเอาแหละ
อันนี้จะเป็นแบบว่า
ที่บ่เป็น
ทดลองรีโมท นั่นแหละ มันมีอยู่ว่าเอากี่เปอร์เซ็นต์
ตัวก็เอารีโมทไว้ข้างๆโต๊ะเลย
นี่
อ๋อนี่ไงหมดกลางคืน
โต๊ะซีนอนตัวก็
เราใช้ไปแล้วเราก็ขโมยนี่แหละ
เห็นไหมนะ
โอ้
นะมันได้หลายแบบอยู่ เร่งผ่อนแค่ไหนอยากได้
โต๊ะก็เปิด
สลัว
อันนั้นเอาเลยห่อนเลย
ตัวอยากได้บรรยากาศแบบสลัวสลัวเพื่อสร้างบรรยากาศก็ได้อยู่
อยากได้ โคมไฟข้างนอกอ่ะ
โอ้ยมันไม่คือหรอก เอาไว้บ้านหลังนี้แหละ
เอาไว้ตรงนี้แหละนะ
ใช่ ไม่ต้องเอาไปมันหรอก
นี่หนูเห็นตรงข้างนอกก็มีนะข้างนอกตรงนู้น
อันนี้เหรอ
ใช่
เหมือนกัน
นี่ FC
น้ำหรือยังน้ำ
ถ้าห้องนี้มันมีประตูผมว่าเขาน่าจะเลือกนอนห้องนี้
อืม
เพราะว่าห้องนี้
เพราะว่าห้องแรกนะมันจะเย็น
หน้าต่างมันสองบาน
ตรงนี้ถามให้หน้าต่างมีสอง
นี่
ลานลมเนาะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่หน้าต่างให้ เดี๋ยวใส่ประตูให้
โอ้ยไม่ได้อยู่นอน
เอาเหรอ
ใช่
นอนคืนเดียวเอง
อ่ะ โอเคไม่รบกวนหรอกไปนอน
ตาแกไปปิดไฟข้างนอกนะ
เปลี่ยนบรรยากาศดู
อย่าทำอะไรแรงนะ มันได้ยินถึงกันเลย
มันไม่ได้ยินหรอก
เตียงนี้คือเตียงใหม่แล้วนะยังไม่มีใครเปิดจริง
เหรอ
มันไม่ได้ยินหรอกตีฝ้าแล้วมันจะได้ยินอะไร
ใช่ ยังไม่มีใครเป็นมานอนตรงนี้
แล้วเอาก็ค่อยประเดิมแล้ว
ใช่น่าจะเป็นครั้งแรกแหละ อย่าเลอะเทอะเนาะ
ไหนๆก็นอนแล้วก็ให้เอากลับบ้านไปเลย
ไม่ขอแค่อย่าเลอะเทอะก็พอ
โอเคป้าผ้าปูก็ได้อะ
<laughs> เตียงใหม่เตียงใหม่อย่าทำรุนแรงนะ
เหรอ
เออ ไม่ใช่เตียงทุกนี้เช้าหักแล้วได้เหรอ
เอ้ยมันเป็นเสียงตึกตักตึกตักอยู่นะ
<laughs> อย่า เออนั่นแหละ อย่าทำดังเบาๆ
ไม่มันเหมือน
ถ้าทำดังมันได้ยิน เดี๋ยว
มันแอนแอนนะ
ถ้าคอยได้ยินคอยจะตื่นมาถ่ายคลิปได้ เป็นไงกูอะไรน้ำยันฮี
จะตื่นได้ยังไงล่ะพี่นายนอนกลนขนาดนั้น
หมดแล้ว จืด
นี่เลยสิ
น้ำที่ไหนจะมีรสชาติ
ถ้าพัดลมอยากล็อกก็เอาเก้าอี้ไปปีนล็อกข้างบนมันเอานะ ตัวล็อกมันอยู่ข้างบน
อ๋อช่างในเขาติดตั้งแบบนี้เหรอ
ใช่โน่นน่ะล็อกข้างหัวมันนะเหมือนพัดลมทั่วไปแหละ
ต้องล็อกก็ได้
เพื่ออยากจะล็อกให้มันเป่าจอตรงตูดโดยเฉพาะนะ
อืม ไม่ใช่พี่นาย
เดี๋ยวผมดูทรัพย์สินอีกทีหนึ่งก่อนว่ามีอะไรบ้าง
อืม
เผื่อมันหายนะตอนดึกๆนะ
จะเล็ง
ไม่มีอะไรเนาะ ดูแล้ว
ไม่ได้
ถ้าจะโตเอาฮอนแห้งก็เปิดอะไรเด้อ
โอเคครับผมก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะ โกกอะไรก็พอดีว่ามันดึกเนาะก็เลย ชวนนอนที่บ้านเลยนะ FC จริงๆจริงๆโกว่าเนี่ยเพื่อน อยากจะมาหา จักรจันทร์นะ FC แต่ว่าเนื่องด้วย จักรจันทร์เนี่ยมันต้องมาประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ เพื่อนบัดมา3 ทุ่มกว่าแล้วใน FC จักรจันทร์มันก็เลย <laughs> จักรจันทร์มันก็เลยไม่อยู่แล้วนะพี่น้องมันดึกเกินนะ โอเคครับผมก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ สวัสดีครับผม